And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague BCL กันต่อนะครับซีซั่นที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ซีซั่นฟรีสไตล์ไม่จำกัดค่าพลังและในรอบรองชนะเลิศเนี่ยจะมีการ draft นักเตะด้วยนะครับผมตอนนี้เนี่ยการแข่งมาถึงรอบรองแล้วนะครับเรามาดูคู่สายบนก่อนนะครับคู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ด เป็นการพบกันระหว่างคุณเบียร์ครับพบกับคุณฮอนนะซึ่งทั้งสองคนนี้เข้ารอบรองครั้งแรกเลยนะครับนี่เป็นรายชื่อนักเตะที่ทั้งสี่ท่านที่เข้ารอบมาได้ draft กันนะครับผมคุณเบียร์เนี่ยนำโดยลูมินิเก้นะครับคุณฮอนเนี่ยนำโดยเมสซี่ครับไปดูกันเลย
สวัสดีครับผมเบียร์ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ฮอนโซโล ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ผลงานใน บี ซี แอล ของทั้งคู่นะครับต่างคนก็ลงแข่งสองครั้งมาเหมือนกันนะฮะคุณเบียร์ไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมาครั้งหนึ่งนะฮะส่วนคุณฮอนนะครับผมไปถึงรอบแบ่งกลุ่มมาครั้งหนึ่งนี่เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรกของทั้งคู่เลยนะครับผม line up ของคุณเบียร์นะครับใช้ สี่ สาม หนึ่ง สอง กับสไตล์ Quick Counter นะครับผู้รักษาประตูนะฮะเป็นจุลจิตดอนนาลูมานะครับคู่เซนเตอร์ลูเบนดีอาร์สกับเวอร์จิลฟันไดครับแบ็กซ้ายแอนดรูโรเบสันครับแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตัวรับโรดี้นะครับมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนนะครับผมเมสันเมาส์กับเควินเดบอยครับตัวรุกเนี่ยโยฮันคัฟนะครับคู่หน้าเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับยืนคู่กับคาวไฮรูมินิเก้นะครับคุณเบียร์ก็ draft ลุงๆมาเป็นตัวแรกนะฮะส่วนฝั่งคุณฮอนนะครับใช้ สี่ สาม สอง หนึ่ง กับสไตล์ possession game นะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับคู่เซนเตอร์เปาโลมารินีกับเตียโกซินวาแบ็กซ้ายดาวิดอาราบาครับแบ็กขวาโยชัวคิมมิกนะครับมิดฟิลด์ตัวรับจิเบโตซินวาครับผมมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนลีออนกอเลสกากับสตีเวนเจอราร์ดนะครับตัวรุกสองคนครับพาเวลเนตเวดกับเลโอเนลเมสซี่นะครับคู่หน้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับคุณฮอนก็ draft เลโอเนลเมสซี่มาเป็นคนแรกเลยนะครับผมอ่ะรอบรองชนะเลิศแข่งนัดเดียวตัดสินนะครับรู้เรื่องกันไปเลยนะฮะเวลาในเกมแปดนาทีนะฮะ
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
ถ้าเสมอ เก้าสิบนาทีนะครับ ต่อเวลาพิเศษเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีถ้ายังเสมออีกนะฮะก็ตัดสินด้วยการ
Conditions absolutely beautiful. In high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ดวลลูกจุดโทษนะครับ เอาละครับ ใครชนะแมตช์นี้ก็ตามก็จะเข้าไป ชิงชนะเลิศครั้ง
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
แรกเหมือนกันนะครับเกม เริ่มครับทาง ฝั่งของคุณเบียร์เป็นผู้ เคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อสีน้ำเงินครับโมเดลของทีมชาติ
It surely must be.
เกาหลีใต้นะครับส่วนฝั่งคุณฮอน
Certainly this is a very, very impressive venue.
นะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุด สี
Quite a sight to behold.
เหลืองเขียวนะครับผมเป็นโมเดลของสโมสร เจฟยูไนเต็ด
And as you can see, we've already started here.
อิชิฮา ระชิบะนะครับเป็นสโมสรในเจลีกดิวิชั่นสองนะครับผม
And it's Gerrard.
แผนการเล่นของทั้งคู่น่าสนใจนะครับเป็นแผนที่ไม่มีปีกเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ เอ เอ็ม เอฟ สองคนสามคนตั้งได้นะครับ ตอนนี้เป็นบอลของคุณฮอนครับลำเลียงขึ้นมาเมสซี่โดนดักครับเมสันเมาส์โยฮันคัฟไปที่เรวานดอฟสกี้รูมินิเก้โยกหลบตีโกซินวาแต่สกิดได้ครับบอลคืนมาได้ครับฝั่งของคุณฮอน
Goretzka. Lewandowski. Alaba.
ดาวิดอาราบามาลดินี่ออกไปทางด้านขวาครับคิมิกเบิร์นไปข้างหน้าครับเนตเวดยัดไปแฮร์รี่เคน
And it's Maldini. It's Kimmich. Now it's Kane.
พักให้กับกอเลสการอจังหวะไปข้างหน้าไม่ได้ครับปีกไม่มีนะต้องรอเล่นกันข้างใน
Goretzka.
เลยนะครับผมเนตเวดยิงตรงนี้แหมจะยิงหรือจะแทงไม่รู้ครับผม
And it's Nedved. Donnarumma Clears.
จุดพุมาครับคุณเบียร์โยฮันครับมงเสยเลวานดอฟสกี้มงเสยอีกทีนึงครับลูมินิเก้ไปทางด้านซ้ายเมาส์เบิ้ลคืนมาเลวานดอฟสกี้ลูมินิเก้เดอะบอย
De Bruyne.
เดอะบอยโดนดึงจากด้านหลังครับกอเลสกาไม่ยอมปล่อยเดอะบอยยังไปต่อตอกส้นมาอเล็กซานเดอร์อาโนได้เปิด
Alexander-Arnold.
คอร์ดเข้าไปแล้วมาหาบอลไม่โค้งนะฮะ
Cross goes in there.
โค้งนิดนึงนะฮะไม่เข้าหัวของลูมินิเก้นะครับไปเข้ามือของอลิสันเบเกอร์ครับ
Goalkeeper's ball.
ซีซั่นนี้เป็นระบบ draft นักเตะในรอบรองชนะเลิศนะครับผมนักเตะที่อยู่ในสนามทั้ง สิบเอ็ด ตัวจริงทั้งสองฝั่งเนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลยนะฮะรวมถึงอีกสองทีมที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศด้วยนะครับแล้วก็ระบบ
Kimmich. Well, both teams are proceeding with caution, but there's plenty of time to wait for some attacking purpose.
draft นัก เตะนี้เนี่ยก็เป็นซีซั่น สุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าจะ กลับมาแข่ง อีกเมื่อไหร่นะฮะเพราะว่าซีซั่นฟรีสไตล์ที่เริ่มแข่งใหม่ตอนนี้เนี่ยไม่มีระบบ draft แล้วนะครับผมเราก็พยายามสลับการแข่งประเภทการแข่งไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความจำเจนะฮะเดี๋ยวซีซั่นทีมชาตินะครับผม
Cruyff.
มาแน่นอนครับเดือนกันยายนนะครับผม
Now it's Kane. And that has left him in a heap.
ติดตามเลย บอลเป็นของคุณเบียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Robertson.
โรเบอร์สัน เมาส์แปะคืนที่โรเบอร์สันครับโรเบอร์สันข้ามฟากมาตรงนี้ไม่ถึงฮะเน็ตเวด ดักได้
And that is as far as they're going to go.
จิลเบโต ซินวา เน็ตเวด คุณฮอนพาบอลขึ้นมาเน็ตเวดมองซ้ายมองขวาจ่ายไม่ได้ มาให้คิดนานไปหน่อยครับผมเอาละครับเป็นบอลของเลวานดอฟส
Nice physical challenge.
กี้ให้มาที่
Interesting ball.
ลูมินิเก้ก็
Well played.
ติดเตียโกซินวา
That has snuffed out the danger.
คุณฮอนเนี่ยมีทั้งเตียโกซินวาแล้วก็จิลเบโตซินวานะฮะดูเผินๆเนี่ยดูไกลๆดูชื่อไกลๆอาจจะคล้ายๆกันนะครับ
Alaba.
ดาวิดอาราบาโยกไปโยกมาระวัง <laughs> เล่น อ่าของบอลกับเท้ากองหลังนี่คือดูจังหวะคุณเบียร์นะครับผมพยายามบังคับสองตัวเพื่อดักทางส่งบอลกองหลังนะครับคุณฮอนก็ลำเลียงบอลขึ้นไปไม่ได้ก็ส่ง ไปส่งมาแล้วเสียบอลเลยครับ
It's a pretty loose pass.
บอลเป็นของคุณเบียร์อีกครั้งหนึ่งครับเปิดจุดพุเข้าไปเมาส์มงชงมาติดกิลเบโตซินวาครับเลวานดอฟสกี้ไปดักคืนมาได้ครับเมสันเมาส์งัดมาตรงนี้ลูมินิเก้ได้โขกย้อนไปตรงนู้น
Ruben Dias. Now it's Mount. Delivers it.
บอลออกกรอบไปครับ
He will be livid with himself.
ไม่เข้ากรอบ ก็ต้องใช้วิธี
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
วางไป วางมาแล้วก็แปะไปแปะมาอยู่นะครับยังหาช่องเจาะไม่ได้มันจะใช้จังหวะเลี้ยงล็อกเลื้อยหรือใช้ speed ความเร็วเนี่ยมันก็ไม่มีปีกนะครับผมแท็กติกวิธีการเล่นมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามแผนการเล่นที่ใช้นะครับ ยังพาบอลขึ้นไปไม่ได้นะครับคุณฮอนพยายามที่จะต่อบอล อยู่ในแนวกองหลังอยู่นะครับนี่วนไปวนมาไม่ได้เหมือนจะยังไม่ค่อยกล้าจ่ายเท่าไหร่หรือยังไง <laughs> คิมิก ข้างหน้ามีครับริมเส้นเจอหลาดรอให้เพื่อนขยับได้ตำแหน่งที่
Gerrard. And it's Goretzka.
ได้เปรียบก่อนจริงๆนะถึงจะจ่ายนะครับชัวร์ๆจริงๆนะแฮร์รี่เคนพลิก
Passes coming off in quick succession here.
จะให้ทางด้านซ้ายติดเมสันเมาส์เตะอัดไปหนึ่งทีครับ
Oh, that's a key interception.
บอลยังมาเข้าทางเน็ตเวดครับให้ไปใหม่ที่เมส ซี่เมสซี่ออกไปที่เจอราร์ด
And here's Messi. Gerrard.
ถ้าจะเล่นริมเส้นก็ต้องรอแบ็กเติมเลยครับย้อนมาที่เมสซี่เบิ้ลคืนแล้วครับ
Messi.
เจอราร์ดได้เปิดแล้วฮะเจอ
Gerrard with acres of space out.
ราร์ดเปิดเข้าไปด้านในแฮร์รี่เคนโขกตรงนี้โหยข้ามคาน
Oh, nearly,
อ่าได้จบเลยครับ
but nearly is nothing.
ฝั่งของคุณฮอนนะครับเป็นลูกขึ้น
Kane certainly could have
โขกของแฮร์รี่ เคนฮะ
and should have made more of that.
แต่ข้ามคานไปเยอะเลยนะครับหม่งใกล้ไปหน่อยฮะ <laughs> หม่งใกล้ไปก็ไม่ดี อ่ะเล่นสั้นๆบ้างครับคุณเบียร์ จุดพลุไปก็เสียบอลง่าย ลำเลียงบอลขึ้นไปดีกว่าครับอเล็กซานเดอร์อาโนคืน แบบนี้ <laughs> แฮร์รี่เคนอยู่ตรงนั้นเสร็จเลยครับ
Ah, he's given it away.
เอาไปขโมยมาได้ครับจะ
Nedved.
ใช้ประโยชน์จากจังหวะนี้ได้หรือเปล่าครับคุณฮอน
Now it's Kane. Goretzka.
กอเรสกาปาดเข้ามาติดดีอาร์สอเล็กซานเดอร์โนจุดพลุมาก่อนครับข้างหน้ามีรูมิเก้ไม่ถึง
Goretzka's delivery.
บอลเป็นของคุณฮอนอีกครั้งหนึ่งครับอาราบา ประคองไปประคองมาก็ต้องเน้นหน่อยนะครับผมบอลนัดเดียวจบนะฮะ ชิบุโตซินวา ดาวิดอาราบา
Alaba.
ฝั่งคุณฮอนก็ต่อบอลไปมาแปะบอลไปมาเพื่อรอให้ตัวผู้เล่นของคุณเบียร์เนี่ยเข้ามาใกล้ถึงจะจ่ายบอลนะ ครับผมเพื่อเปิดช่องว่างตอนนี้เสียบอลไปแล้วครับเป็นโอกาสของคุณเบียร์ครับสี่สิบห้านาทีสุดท้ายครบแล้วด้วยนะ
So what can they make of this?
ครับเพสุดท้ายหลายช่องนี้ไม่ได้ผลครับ
Looking for the runner. And the half-time whistle goes.
จบครึ่งแรกกันไปแบบ ตึงๆนิด
Another team has broken through,
นึงนะฮะ ศูนย์ประตู ต่อศูนย์นะครับก็ยังไม่ค่อย
but certainly not for the want of trying. It's been an interesting game up to now,
กล้าเข้าทำกัน เท่าไหร่นะครับคุณฮอนครองบอลมากกว่าเยอะเลยนะครับเพราะว่าจังหวะการต่อบอลครองบอลเนี่ยก็
but still goalless. An engrossing half,
ยังไม่ ค่อยแทงบอลไปครึ่งหน้าเท่าไหร่นะครับรอจังหวะให้คุณเบียร์เนี่ยเข้าบอลก่อนนะฮะฝั่งคุณเบียร์ก็ประคองอยู่นะฮะโซนนิ่งอยู่นะครับเข้าพลดพลาดไปนี่โดนแทงทะลุช่องหลุดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแม่แต่ก็ต้องมาดูต่ออีกสี่สิบห้านาทีนะ
but we're still where we started, nil nil.
ครับเกมจะเปิดกันมากขึ้นหรือเปล่านะครับอเล็กซาน
And we're off again.
เดอร์อิซักลงฮะ
At least there's always a plus side to a scoreless half.
ลงมาแทนเฮลิเคนแล้วนะครับฝั่งของคุณฮอน นะครับ
Defences are doing what they should, and it's going to take good imagination to break the deadlock here.
และเป็นบอลของคุณฮอนด้วย นะครับตอนนี้เนด เวด ริมเส้นทางซ้ายมีฮะแต่ว่าเลือกมาข้างในครับอิซักเบิร์นมาที่เมสซี่ยิงลูกนี้ได้กดด้วยซ้ายนะครับแต่บอลมันต้องรีบยิงนะฮะมีตัว
Messi! Oh, great save, real class.
กดดันอยู่ใกล้ๆนะ ครับไป เข้ามือของดอนนารุม่าครับเปิดยาวๆมาเลวานดอฟสกี้จะแต่งบอลตรงนี้บอลเป็นของคุณฮอนอีกครั้งหนึ่งครับ
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping. Goretzka. We're seeing some really good pressure being applied here, Peter, particularly
เนี่ยจังหวะครอง บอลก็แปะไปแปะมาเพื่อรอให้ข้างในหลวมนะฮะแต่ข้างใน
from those guys up front.
เนี่ยคุณเบียร์ก็ คุมโซนอยู่ไม่ไม่บังคับนักเตะออกมา
Yeah, and it, it just, I suppose, Jim, denies the others time and space.
วิ่ง pressing นะครับ ทำให้จังหวะมัน ยัง
Well, I would call it
หา
blanket suffocation.
แทงทะลุช่องหรือว่า เข้าไปทำลำบากเหมือนกันนะ
Every single player is committed to the press,
ครับ แล้วต้องดู จังหวะสวน
and there's simply no way out.
ของคุณเบียร์ด้วยครับอ่ะพาบอลขึ้นมาครับเมสันเมาส์ เมาหลอ อ้าวช้าไปเลย
He's had a fair tumble under that challenge.
ครับเจอหลาดไปปั๊มมาได้บอลมาถึงอิซักให้ที่เน็ตเวดอเล็กซานเดอร์อิซักไปแล้วครับจ่าย
Nedved. Played out towards the right wing.
ปันก้อยมาทางด้านขวาครับเมสซี่เบิ้ลคืนไปที่เจอหลาด ยังไม่มีช่องก็ยังไม่แทงนะครับเน็ตเวด
And it's Nedved.
ออกมาขวาสุดเมสัน เมาส์ดักได
No, that's been intercepted.
้ โรเบอร์สันครับออก ไปที่เดบอย
And they can counter here.
มงชงได้หรือเปล่าครับ ลูมินิเก้ตวัดมาตรงนี้โยฮันครับเลวันดอฟสกี้พลิกพลิกแล้ว
That tackle was certainly sturdy.
คืนที่โยฮันครับเอาละครับ
Oh, he's picked out the runner.
โอกาสแบบนี้
Oh, this is a great position.
มาจิวโตซินวายังทำได้ดีบอลปิ้นมาเข้าทางเลวันดอฟสกี้ครับโรเบอร์สันยังได้เปิดเข้าไปเมาดินี่มงเคียวไปก่อน เพื่อความปลอดภัยครับ อพอได้สวนมาก็มีโอกาสเกือบจะได้จบเหมือนกันนะครับคุณเบียร์ เวลาผ่านไปช่างรวดเร็วเหลือเกินครับเหลือสามสิบนาทีครับเปิดเข้าไปครับเทนอาโนโยฮันครับขึ้นกับอาราบาแล้วชกออกมาก่อนครับอลิซอน บอลเนี่ยมาเข้าทางเทนอาโนครับได้เปิดเข้าใส่ทิ้งตุ๊บ จุกหน้าอกเลย ฮะโดนเตะอัดครับดาวิดอาราบา
It's gone out for a throw-in.
กล้องตัดมาที่ลูมินิเก้ฮะ ยังเป็นเกมบุกของคุณเบียร์ครับ นานๆจะได้บอลคืนมานะครับต้องบุกให้คุ้มค่าหน่อยโยฮันครับม้วนไปม้วนมาให้ที่โรเบอร์สัน โรเบอร์สันเปิดดีกว่าแล้วกันเปิดจุกอีกหนึ่งจุกครับ
Oh, he's brought him down, and it is a penalty.
เสีย หลายจุกเหลือเกิน อ้าวอาจารย์
So a big, big chance now from twelve yards.
ฟาว ครับโอ เฮ้ย จุดโทษเหรอ โอ้ ผมก็นึกว่ากองหน้าเสียบนะครับไม่ใช่ฮะจุดโทษครับอาราบาไปเสียบเลวันดอฟสกี้
The major moment in the game.
โอ้โห กลายเป็นจุดโทษไปเฉยเลยฮะ น่าจะกดจังหวะเคลียร์หรือเปล่าครับคือจังหวะเปิดนั่นแหละครับเลวันดอฟสกี้เหยาะแล้วยิงไปด้านขวาเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
Any doubt?
โอ้โห เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในกรอบเขตโทษได้เสมอจังหวะเปิด
Not a twitch, not a blink.
เข้าไป มา
You could feel the tension as he stepped up to take that, but it didn't bother him and he took it away perfectly.
ผมก็เดาว่า อาจจะเป็น จังหวะที่เราสวิตช์ตัวพอดีนะฮะแล้วกดเคลียร์แล้วมันกลายเป็นปุ่มสไลด์ไปนะครับจังหวะที่บอลมันลอยออกจากเท้าเนี่ย มันจะกลายเป็นปุ่มสไลด์ไปนะครับโอ้โหโชคร้ายเลยครับคุณฮอน ดูทีนึงครับเลวานดอฟสกี้โอ้ คือถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยเหมือนมือขวาของเลวานเนี่ยไปฟาดใส่หน้าของอาราบาก่อนนะฮะอาราบาก็เลยเสียบ <laughs> ถ้าเป็นชีวิตจริงนะแต่อันนี้ในเกมครับน่าจะเป็นจังหวะที่แบบจังหวะเปิดจากด้านข้างไปแล้วกลายเป็นปุ่มสไลด์ไปนะครับผมโอ้โหปกติเราเห็นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกองหน้าเนาะที่ไปเสียบ
Deadlock broken.
กองหลังนะครับ
It's one nil.
อ่า
Look, you can't deny that it's a blow, but this game is far from unsalvageable.
เอาละครับหนึ่งประตูต่อ ศูนย์ครับ เกิดแล้วเกิดขึ้นเกิดไปครับผมย้อนเวลาแก้ไขไม่ได้ก็ต้องเล่น เวลาที่เหลืออยู่ให้เต็มที่มาเกือบจะโดนขโมยครับเมสัน เมาส์
Well, it's good stuff.
อ่ายัง เอาบอลคืนมาได้ครับ
This is better.
ฝั่งของคุณฮอน
They're coming again and again.
ต้องเน้นหน่อยครับ
Well, the question now is whether they can sustain it.
ของบอล อยู่มากกว่าส่วนใหญ่ด้วยนะครับเมื่อสักครู่ นี้โดนจังหวะของคุณเบียร์ลูก set piece ต่อกันหลายจังหวะนะครับ เทนอาโนไป ขโมยมาได้ครับเป็นบอลของคุณเบียร์เอาบอลกลับคืนมาครับอาโนเปิดยาวๆย้อนครับมงย้อนมาโรดี้ไม่ถึงครับมาเข้าทางเมสซี่เมสซี่เล็งแล้วไม่ยิงครับเน็ตเวท
No foul, says the referee. Nedved.
ยัดไปที่อิซักติดโรดี้ครับก็ยังไม่กล้ายิงไกลเท่าไหร่นะครับฝั่งของคุณฮอนแล้วจะโดนคุณเบียร์สวนเลยครับรูมินิเก้พลิกแตะหลบ
It's a good ball and he could be in.
มาจะให้โยฮันคัฟมาโดนทำลายจังหวะนิดนึง
Quite squeezed that one through.
ตัวสุดท้ายยังมีเมาส์ดีนี่ครับ เอาบอลขึ้นมาได้แล้วครับคุณฮอนต้องประคองนะฮะคือประคองตอนนี้ก็ต้องเร่งหน่อยนะครับผมจังหวะเคาะไปเคาะมาเนี่ยช่องไม่เปิดนะฮะเพราะว่าคุณเบียร์ก็ยังคุมโซน
And it's Gerrard. Gerrard
นิ่งอยู่เห็นไหมฮะ
played out to the left flank,
ยังไม่เข้าพรวดพลาดนะครับ
gets his pass away.
เลือกเจาะทางด้านข้างบางเปิด เข้าใส่แล้วโรเบอร์สันมงคีออก
Aimed in towards the centre.
มาแถว
Oh, well cut out, no margin for error there at all.
สองไม่ได้ ครับเจอหลาดเก็บไม่ได้เป็นบอลของคุณเบียร์เอ้าแล้วบอลเข้าทางเมสซี่ม้วนไปม้วนมาเจอหลาดแต่งใหม่ครับแต่งใหม่ประคองใหม่เปิดอีกครั้งหนึ่งครับเปิดเข้าไปโขกเต็มๆโอ้โหชนคานครับอเล็กซานเดอร์ไอซัก สักกลินของเรา
That's going to go a long way.
โอ้ยังไม่มีโชคครับฝั่งของคุณฮอน อ่าต้อง บุกต่อไปนะครับเหลือเวลาประมาณสิบนาทีนิดๆครับ
And if you have just joined us, still just one goal between them, and the score is one nil.
ลีออนกอเล สกา กอเลสกา หาช่อง หายังไงดีเบิร์นวันทูสั้นๆกอเลสกา
Goretzka, great hit!
<laughs> ยิงติดส้นเท้าตัวกองหลังอีกโอ้โห
Subtlety has gone out of the window.
ยังไม่ได้ ฮะ
They have to force it any way they can now, Peter.
อ่ายิงเมื่อ พร้อมยิงเมื่อชัวร์นะฮะ เน้นชัวร์ๆแล้วนะครับผมแต่จังหวะมันยังไม่เป็นใจคุณฮอนครับยังไม่ได้ประตูแรกนะครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับ ฝั่งของคุณเบียร์จะส่งลูกากูลงมานะครับผมเป็นตัวทีเด็ดบ้างนะฮะ โลธามัตเทอุสครับ ลงมาแล้วลงเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ ไปเดี๋ยวดูคุณฮอนนะครับผมจะมี ทีเด็ดไหมในช่วงท้ายเกมนะครับผม คู่นี้ไม่มีใครดัฟฮาแลนด์มาได้นะครับแมตช์นี้ไม่เห็นฮาแลนด์ แน่นอนนะครับฮาแลนด์ไป
Sides then taking this chance to turn to their benches.
อยู่กับฝั่งคุณบอลสายล่างนะครับ เหลือสิบนาทีนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าฝั่งคุณฮอนส่งใครลงมานะครับ กิสมันหนึ่งนะครับ ลูคัสปาเกต้าอีกหนึ่งนะครับลงมาแทนเนตเวดครับ
Gerrard. Lucas
เปลี่ยน สองคนหรือเปล่าครับ
Goretzka.
เปลี่ยนแค่สองคนนะครับอาราบาเปิดเตะอัดบอลออกข้างครับเป็นลูก ทุ่มของคุณฮอนครับก็ยังครองบอลได้มากกว่าส่วนใหญ่ด้วยนะครับผม
That'll be a throw-in.
แต่ก็ยังเจาะไม่ได้ครับกอเลสกา
Goretzka.
วนไปวนมาจะเปิดหรือเปล่าครับ เนี่ยฝั่งคุณเบียร์ก็ไม่เข้านะครับจะเปิดก็
And it's Alaba.
เปิดเข้ามาเลยอิซักโขกตรงนี้ก็ยังติดเซฟของดอนนารุม่าครับ
Now here's the delivery. Oh, terrific save from the keeper.
ไม่ได้
Oh, that's a sparkling save.
อเล็กซานเดอร์อิซักนะครับหรือว่าซักกลิน
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
<laughs> ไม่ ได้ครับโอ้โห ยังติดมือของดอนนารุม่าครับก็ยังเป็นลูกเตะมุมของคุณฮอนครับ
Desperate defending required here.
ขอแค่หนึ่งประตูตีเสมอไว้ก่อนนะฮะต่อเวลาหรือยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ขออีกหนึ่งประตูเท่านั้นนะครับ เปลี่ยนเป็นเท้าขวาของสตีเวนเจอราร์ดครับเปิดเข้ามาด้านในใครล่ะลูกากูมงชงมาแหมตรงนี้มีกอเลสกาครับมงเลยนะฮะแต่ว่าเหลี่ยมไม่ดีเท่าไหร่นะครับไปเข้ามือของดอนนารุม่า
Decent enough try.
ออกบอลไวเลยครับข้างหน้ามีลูมินิ เก้โอ้โหพักอกสวยครับเก็บบอลสวยมาก
Almost there, and the players can feel it.
โรเบร์ตสันคืน
Oh, good read.
จะให้ ลูมินิ เก้นะครับไปติดมาดีนี่อ่ะไหนๆก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมลูคัสปาเกตา
Now, who's going to be first to this? Lucas Paqueta.
ไปทางด้านในครับกิสมันแรงขาอย่างดีกิสมันไม่
Griezmann.
ยิงครับมา
Oh, important interception.
แกจะเอาชัวร์ สุดๆนะครับคุณฮอน
And he's gone looking for safety.
ต่อไปต่อมาบางทีมันเกินเกิน ไปนะฮะไม่ได้จบนะครับแล้วตอนนี้จังหวะสุดท้ายเพสุดท้าย
And now the breakaway. Well intercepted, and it certainly needed to be.
เป็นของคุณ เบียร์อ้าวลูกากู ราบลอยครับยิงเลยเรียบร้อย
And he's lost his... It's
ราบรอยหรือราบรอยรอเรือหรือรอ
That clinches it.
ลิงไม่รู้แต่
There really is no way back now.
ว่าที่รู้คือได้ แถมไปอีกหนึ่งลูกครับโรเมลูลูกากูโรเมลูลูกากู
That is glorious, as if he picked it up and put it there himself.
รูไม่ต้องควบกล้ำนะ ครับ ดูครับปาดมาตรง นี้บอล
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
ฉลับ มาเป็นตี โก้ซินวานะครับ แล้วบอลเข้าทาง
It screamed goal all the way.
เท้าซ้าย ของลูกากูนะฮะคุณเบียร์หักเหลี่ยมนิดนึงนะครับปาดด้วยซ้ายแถมอีกหนึ่งลูกครับ
Oh, that's an inspired substitution. Terrific move by the boss.
ก็ครองบอลอยู่ส่วน ใหญ่ด้วยนะครับคุณฮอนแต่ต้องชมเกมรับของคุณ
That's just as the manager would have seen it. An impact sub.
เบียร์ด้วยนะครับผมที่ไม่ได้เข้าพรวดพลาดอะไรทำให้เจาะลำบากนะครับ จังหวะบางจังหวะที่มีมุมยิงไกลได้หรือพอจะยิงได้แกก็อาจจะ อยากเอาชัวร์สุดๆนะฮะทำชิ่งต่อบอลไหลไปให้ใกล้ที่สุดใกล้ประตูมากที่สุดนะแต่สุดท้ายก็หลายครั้งก็
And that's it.
เสียหน้าเสียดายไปนะครับผม จบครึ่ง
So they have their win.
เออไม่ใช่ครึ่งแรกสิ <laughs> จบคู่แรกนะ
They had all the answers to whatever the opposition threw at them.
ครับผม รอบรองชนะเลิศนะครับซีซั่นที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ
The result followed inevitably. So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
เป็นฝั่งของคุณเบียร์นะครับผมครองบอล น้อยกว่าโอกาสยิง
Look, we saw some textbook football from wide areas that continued to produce expansive attacking.
น้อยกว่านะครับแต่ก็ เอาชนะคุณฮอนไปได้สองประตูต่อ ศูนย์นะครับผมก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นครั้งแรกนะครับผมไปลุ้นแชมป์เป็นครั้งแรกนะครับส่วนคุณฮอนนะครับผมมาถึงรอบรองได้ขนาดนี้แสดงว่าไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวติดตามรับชมสายล่างอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นการพบกันระหว่างคุณบอลพบกับคุณโด่งนะครับใครจะเข้ามาชิงกับคุณเบียร์นะครับติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ